เบิดสองดาวแล้ว เอ้าบ่เข้าวะ ตายตาย แตกสองแตกสองถอยเลยถอยถอยถอย ไม่จิถึกแท้เดี๋ยวนี้ ได้อยู่ได้อยู่ ไปไปไป ตั้งหัวก็ดีถึง อยากวัดดาเมจ อยากวัดดาเมจวะ สวัสดีครับอยู่กับผม 14K นะ วันนี้จะมาสอนเล่นสลิมป่าครับ อัพหนึ่งน้ำนะครับ ตั้งค่ากันแบบนี้นะครับ ต้นเกมแบกไปก่อนเด้อต้นเกม โอ้ย ถึกดึงบับบ่
Slimz, at your service.
ต้นเกมยอมมันไปก่อน เบิดสองดาวแล้ว เอ้าบ่เข้าวะ ตายตาย แตกสองแตกสองถอยเลยถอยถอยถอย เฮ้ยมังกรมังกร ตัวนี้หนุ่ยเวลซีนี่เล่นล่างต่อเลยหนุ่ย ตำหัวโอ้ติดสกิลสอง
An enemy has been defeated.
Relax!
เขาพูดเนี่ยเขาพูดเนี่ยสิเลิกกลางอะ
An ally has been defeated.
Slimz out!
ตาย
Has been defeated.
ได้ชุบเฉย
An ally has been defeated. An enemy has been
โดดออกเลยซอยกูเนี่ย
An enemy has been defeated.
Time to collect.
นำมันยิงเขาเสยเลยนี่
Nothing personal.
ได้เสยวะเฮ้ยเขาแดงเขาแดง
Slims out.
โอ้ป่าหวกหมวกเกินยอดนี่โอ้ดูเกินดูเกินถ้าตานะ
Been
วันเขาคักอีหลีเขาย่านเขาย่านแล้วสิบินขนาดนี้นะลิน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 
Team has destroyed a tower.
เออลากก่อน
Penny for your thoughts.
ก้อนตำห่วงอะเอาเล่นเล่น
Ultimate. Onslaught.
โอ้โห
Enemy double kill. Shut down.
เล่นเล่นยังเคลียร์กลาง
An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
Payback time.
An ally has been defeated.
โอ้ยเลี้ยงจำทวนนะยืนใส่นำบ่ได้เลยวะ
You gotta roll with the punches, son. Fire
ฟาร์มให้เงินขาดก่อน
An ally has been defeated.
That'll cost you. Oh.
กลางแตกได้เป็นนั่นนี่
Your tower has been destroyed.
ไม่สิถึกแท้เดี๋ยวนี้
You have defeated an enemy.
ได้อยู่ได้อยู่
Shut down. Double kill.
แม่นแม่นเหลือลาวิวนะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ทำเมียบก่อน ศึกแห่งแกนี่สอง เดี๋ยวสิปาหอกให้นะ โดนหอกไอ้สิสตันถึงอยู่นะมันออกเกือบลดกูดาวถอน
An ally has been defeated.
บ่ยัง บ่ยังหันโดนคอน ไหวอยู่บ่นะหายาบ่ได้ไปเด้
An ally has been defeated.
Time to collect. Retreat.
Your tower has been destroyed.
ลาวิวมันหามุมยิงอยู่นี่ ถอยมาถอยมาโลแล้วโลแล้ว ลาวิวหนุ่ยลาวิวอยู่เอลแถวเอลแหละ เอลขวา ตายโอ้ยเยอะเลยแหละเอล เฮาต้องได้ของกูว่าไฟจั่งสิเป็นของเรานะ
Strictly business, nothing personal.
อ้าวตายแล้วแบบนี้
Onslaught. An enemy has been defeated.
คองคองคองเอาของได้บ่ เยอะกว่านะ เกมไปตั้งค่าแบบนี้นะครับ ได้เลยเป็นได
I'm coming to help. Time to collect.
บินแม่ บินแม่
An ally has been defeated.
บินบ่ขึ้น
Your team has destroyed a tower.
โอ้ งัดโหดแท้วะ
Your team has destroyed a tower.
ถอยแบบนี้
Retreat.
แม่น
Pay for your thoughts.
ไป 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 ไป
An enemy has been
ตำหัวพอดีเท่านั้น
Double kill.
อยากวัดดาเมจ อยากวัดดาเมจวะ
Shut down.
I ain't cutting you no deal.
An enemy has
ไปนุ้ย
defeated.
จัดการ เสียสละ
Bloodbath. Your team has destroyed a tower.
โอ้โห
Been defeated. An ally has been defeated.
แทง แทง
Your team has destroyed a tower.
จบ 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 แค่ 1 นาที 1 นาที คลิปตัวเดียว ไปไหนสตาร์ให้ไหล ตายเลยวะ เลี่ยงกระดอกกระเดี้ย ประมาณนี้นะครับ สลิมป่านะ ออกของกับแบบนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวสิทยอยเฮ็ดโตที่ขอให้เด้อครับ